สวัสดีค่ะอ่าวันนี้ก็เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องจิตวิทยาศาสตร์อ่าจิตวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไรลูก ก็คือลักษณะนิสัยของบุคคลที่เกิดจากการศึกษาความรู้เนี่ย ทางกระบวนการโดยใช้กระบวนทางวิทยาศาสตร์ ดูที่ว่าเรามีสักข้อไหม ซึ่งมีทั้งหมดตั้งหกลักษณะ เราน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ไหมอ่าอย่างหัวข้อที่หนึ่งเป็นคนที่มีเหตุผล อ่ะลองนึกที่เราเป็นคนมีเหตุมีผลไหม เวลาทำเรื่องอะไรแล้วทำผิดอะไรเงี้ย หรือไม่ผิด แต่เรามีเหตุผลที่จะให้พ่อแม่เล่าเหตุผลที่จะให้พ่อแม่ฟังได้ ว่าเราทำสิ่งเนี้ย เหตุผลเนี้ย เพราะอย่างเงี้ย เออ อ่ะดูนะ ลักษณะคนที่มีเหตุผลก็คือเป็นคนที่ยอมรับและเชื่อมั่นในความสำคัญของเหตุผล อ่าสองไม่เชื่อโชคลาภ ไม่เชื่อคำทำนาย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เป็นคนไม่เชื่อนะ แต่จะเชื่อได้ก็ต้องมีมีเหตุและมีผล อ่าแล้วก็เป็นคนที่ค้นหาสาเหตุของปัญหาหรือเหตุการณ์ แล้วก็หาความสัมพันธ์ของสาเหตุกับผลที่เกิดขึ้น อ่าสี่เป็นบุคคลที่ต้องสนใจปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นคนที่พยายามค้นหาคำตอบให้ได้ว่ามันสิ่งนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมจึงเป็นเหตุการณ์นั้น ก็คือต้องมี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 เหตุผลมาประกอบอ่ะ อ่ามีอยู่ในตัวเราไหม อ่าถ้าข้อนี้ไม่มีมาดูข้อที่สองอ่าข้อที่สองเนี่ยเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็น อ่าเป็นไหม อยากรู้อยากเห็นในการเสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ อยากรู้โน่นอยากรู้นี่ เออแล้วก็ไปอ่านมาหาหนังสือมาอ่านหรือว่าหาคำตอบในเนี้ยในอินเทอร์เน็ตก็ได้อ่าแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของการแสวงหาข้อมูลอยู่เสมออ่าเป็นคนที่ชอบซักถาม เป็นไหมภคพลภคพลที่ชอบซักถามนะตอนเวลาคุณครูสอน แล้วก็ค้นหาความรู้โดยวิธีการต่างๆอยู่เสมออ่านี่จีซอนก็อยากรู้อยากเห็น เป็นนักวิทยาเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยได้อ่าหัวข้อที่สามอ่าเป็นบุคคลที่มีใจกว้าง ใจกว้างเป็นไงลูก ก็คือกล้ายอมรับคำวิจารณ์จากเพื่อน อ่าคำวิจารณ์ว่า อันนี้ไม่ดีอะไรเงี้ย เราควรทำสิ่งนี้ เออ ก็คือยอมรับคำคำพูดจากเพื่อนอะเวลาเพื่อนเขาเขาบอกมาว่า เรา ต้องต้องปรับปรุงตัวเองอะไรบ้างอะไรเงี้ยลูกต้องกล้ายอมรับ ไม่ใช่ไม่ยอมรับเลย ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้น ฉันไม่ใช่คนอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ อ่าแล้วก็เป็นบุคคลที่รับรู้และยอมรับความคิดเห็นใหม่ๆอยู่เสมอ ใจกว้างอ่ะยอมรับความคิดเห็นใหม่ๆอยู่เสมอเลย แล้วก็เป็นบุคคลที่เต็มใจที่จะเผยแพร่ความรู้และความคิดให้กับบุคคลอื่น ในเมื่อเรามีความรู้อยู่แล้วในตัวเรา เราก็สามารถไปเผยแพร่เพื่อนได้ ไปอธิบายให้เพื่อนฟังได้ เรารู้แล้วเราก็ไปสอนเพื่อนได้อะไรเงี้ย เป็นคนที่ใจกว้าง แต่ถ้าบางคนเรียนหนังสือเก่ง แต่ใจแคบ ไม่ไปสอนเพื่อน ไม่อธิบายโจทย์ข้อเนี้ย อย่างเลข อย่างคณิตศาสตร์อย่างเงี้ย เพื่อนทำไม่ได้ ไม่ยอมอธิบาย อันนี้ก็เรียกคนใจแคบ แต่ถ้าเป็นใจกว้างลูกไปอธิบายเพื่อนเลย เราก็จะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็จะจำได้แม่น จำได้แม่นมากขึ้นด้วย อ่า อ่า แล้วก็ตระหนักและยอมรับข้อจำกัดของความรู้ที่ค้นพบในปัจจุบัน เดี๋ยวนี้ความรู้อะไรมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเสมอนะลูก ครูลืมไปข้อมันเล็กไปหน่อย อ่ะ ทีนี้ดูที่ข้อสี่คืออะไร อ่า ข้อที่สี่เป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์และเป็นคนที่ใจเป็นกลาง อ่า เราซื่อสัตย์ไหม ซื่อตรงไหม อ่า ก็คือเป็นบุคคลที่มีความซื่อตรง อดทน ยุติธรรม และละเอียดรอบคอบ อ่า เรามีส่วนนี้ไหม อ่า เป็นบุคคลที่มีความมั่นคง หนักแน่นต่อผลที่ได้จากการพิสูจน์ แล้วก็เป็นบุคคลที่สังเกตและบันทึกผลต่างๆ อย่างตรงไปตรงมา ไม่ลำเอียงและมีอคติ อันนี้เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และใจเป็นกลาง อ่า เรามีไหม ซื่อสัตย์ไหม มีทุกคนเลยอันนี้ อ่า ต่อไปข้อที่ห้า อ่า เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบ อย่างเช่นงานวันเนี้ยเราได้งานไป เราก็ทำเลย อันนี้ได้เลย ข้อนี้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ก็คือทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จสมบูรณ์ ครูสอนเสร็จเสร็จปุ๊บ ครูให้งานปั๊บ เอ่อ เราก็ลงมือนั่งทำเลย แล้วก็ส่งงานเลย ข้อนี้ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีความ รับผิดชอบ อ่า ไม่ท้อถอยเมื่อผลการทดลองล้มเหลว หรือว่ามีอุปสรรค อ่า บางครั้งการทดลองนะลูก ครั้งแรกไม่ประสบไม่ใช่ ครั้งที่สองทดลองใหม่ ยังไม่ได้ใช่อีก ครั้งที่สามทดลองใหม่ ผลถึงจะเกิดมา อันนี้ไม่ท้อถอย ก็คือสู้ มีอุปสรรคอะไรสู้ทุกอย่าง อ่า แล้วก็ข้อสามมีความตั้งใจแน่วแน่ต่อการค้นหาความรู้ อยากรู้เรื่องนี้ต้องรู้ให้ได้ อ่า อยากรู้เรื่องเนี้ย เออ ต้องรู้ให้ได้ ก็คือไปค้นหาความรู้มาจากอินเทอร์เน็ตบ้าง จากในหนังสือเรียนบ้าง อ่า ไปนั่งอ่านมา ถามผู้ที่มีประสบการณ์บ้าง ถามผู้รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยลูก อ่า เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ อ่า ข้อสุดท้าย ความมีระเบียบและรอบคอบ อ่า เรามีไหม ความมีระเบียบและรอบคอบ ก็คือทำงาน เวลาทำงานทุกครั้งต้องตรวจดูงานว่า เรียบร้อย สมบูรณ์ ตัวหนังสือถูกไหม ตรงไหนผิด อ่า วางแผนการทำงาน แล้วก็จัดระบบการทำงานอย่างรอบคอบ โอเคนะ มีอยู่หกข้อ มีใคร อืม หกข้อนี้มีใครอยู่ข้อไหนบ้าง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ อ่ะ เขาเรียกว่ามีเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีจิตวิทยาศาสตร์ อ่า อันนี้คุณครูสรุปมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดเป็น mind map อ่า จิตวิทยาศาสตร์มีหกข้อ มีความอยากรู้อยากเห็น ความซื่อสัตย์ ความมีเหตุมีผล ความใจกว้าง ความรับผิดชอบ แล้วก็ข้อสุดท้าย ความมีระเบียบและรอบคอบ อันนี้นักเรียนทำลงในสมุดนะลูก แล้วก็ระบายสีเหมือนคุณครูเนี่ย อ่ะ แล้วก็ส่งมา ถ่ายรูป ส่งมาเลย อ่ะ โอเค วันนี้มีแค่นี้แหละลูก เนื้อหาจบ เรียบร้อย มองเห็นชัดไหมลูก ชัดไหมเอ่ย ชีซอน ชัดไหมลูก ฮัลโหล อ่ะ หกข้อ ก้อนเมฆ
ชัด มองเห็น
มองเห็นนะ เนี่ยหนูลอกอันเนี้ยลงไปในสมุดเลยลูก ทำเป็น mind map เหมือนคุณครูอ่ะ
ค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวครูขยับขยายให้นิดนึง มันจะได้มองเห็นชัดๆ อันนี้สรุปให้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ลอกของคุณครูเลยลูก เขียนวันที่ก่อนนะ เขียนวันที่เรียบร้อยก่อน วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่
วันนี้วันที่เท่าไหร่ ใช้เพิ่มข้อความนี้ไม่ต้องเอามานะลูก
โทรศัพท์หนูร่วงอะ
วันนี้วันที่เก้าลูกเก้ากันยายน วันที่เก้ากันยายนอ่ะทำ โอเคอ่ะแค่เนี้ย ได้ละ ระบายสีสวยๆนะลูก
ค่ะ
ปากพล ปากพลมองเห็นไหมครับ อ่ะโอเคลูก จะได้ชัดขึ้นไปหน่อย อ่ะโอเคได้ละ